มาแล้ว เมื่อกี้อาจจะหลุดนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ โอเค เข้ามาแล้ว แต่ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ขอย้ายมาตรงนี้แล้วกัน ไปเลย โอ้แมปโหลดช้าจัง เพื่อล้มเหรอ อุ๊ย โอ้ยมาเรียนไม่เข้าตรงไหนเลย โอ้ โอ้ โอ้โห ล้มเลย มันก็เจ็บอยู่นะครับเนี่ย โอ้ เพื่อนมันอะไร เดี๋ยวผมขอตามใหม่แล้วกัน เพื่อนเราน่าจะโหดอยู่นะ ผมไม่ได้เล่นนานด้วยแหละครับ ถ้ามันเข้ามือมันก็จะเข้าเองครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ปืนนี้แล้วกัน นี่นะครับ ปืนนี้มันขอบอกเลย นี่ครับ มันมี skin ใหม่เข้ามา นี่เลย skin สีทองครับ เราจะรับได้เฉพาะ rank Gold 3นะครับ พอดีผมขึ้น rank Plat แล้ว ขึ้นง่ายครับ มันมีกิจมัน ปรับมาใหม่ครับ มันดีมากๆเลย โอ้ไปโดนปุ่มออก มาเลยครับ ไปช่วยเพื่อนกัน อ๋อโดนตัวหลัง โอ้โห หันไม่ทันมันอะ โอ้ สู้มันไม่ได้เลยครับ อาจจะแพ้แน่เลย มันเล่นกันโหดอยู่ครับ ขอเป็นทอมสันแล้วกัน โอเคครับ โอ้โดนปุ่มออกอีกแล้ว เลเซอร์ซ้ำกันครับ
First blood.
มันน่าจะอ้อมหลังเรา โอ้โห โดนเข้าหลังครับ โอ้ ผมโดนมันซ้อนหลังอะ จบเลย จบแล้วครับ มันโดนมันซ้อนหลังขึ้นมา ไม่เป็นไรครับ น่าจะได้เพื่อนมันอยู่
Double kill.
แล้วทำไมเพื่อนมันไม่ตายครับ โอ้ ผมยอมเลย โอ้ ไม่ได้คิวเลยสักคิว แพ้อย่างเดียวเลย ผมไม่ได้เล่นนานอะ เฮ้ย ไอ้บอลผมไม่ติด โอ้ ตาย มันยิงคมมาก มันไม่ได้คมหรอกครับ เราแค่สู้มันไม่ได้เฉยๆ สู้ไม่ได้เลย นั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าผมกากผมอะไรอย่าว่าผมเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ขอให้กดผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผม อยากมีกำลังใจในการเล่นอีกครับ ขอบคุณมากๆครับ